สวัสดีครับ วิธีการเอาโปรแกรมบริหารจัดการสวนนะครับ มาไว้ที่หน้าจอหลักนะครับของ Android นะครับ โทรศัพท์ Android นะครับก็แล้วเข้าไปที่ Chrome นะครับ กด Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บนะครับ ดับเบิลยู เอช ดอท ไอ โอ ที แล้วก็เลขสี่นะครับ แล้วก็ ที เอช แล้วก็ .com นะครับ แล้วก็กดไปนะครับปุ๊บก็จะเข้าที่หน้าจอโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดที่จุดสามจุดนี้นะครับ ด้านบน แล้วก็กดที่เพิ่มลงในหน้าจอหลักนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ หรือจะผมไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มอีกทีนะครับ ครับ ครับ ทีนี้ก็จะมีไอคอนอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วนะครับเนี่ยเป็นรูปทุเรียนนะครับ ทีนี้ครั้งต่อไปก็เราก็สามารถกดที่ไอคอนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าโปรแกรมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ